คิว ตัวเนี้ย เข้าไปสู่สถาบันต่างๆด้วยเหตุเนี่ยเราจำเป็นต้องพัฒนา ไอ คิว การพัฒนา ไอ คิว ทำยังไงก็ทำอย่างนี้ครับ เวลาครูบาอาจารย์พูดเนี่ย เราฟัง ถ้าเราไปพูดคุยแข่งกับครูบาอาจารย์เนี่ยความรู้ไม่เข้า มันเป็นการทำลายตัวเองที่ให้ ไอ คิว มันต่ำนะทำลายตัวเองให้มี ไอ คิว ต่ำแล้วเด็กประเภทนี้ไม่ฉลาด แข่งสู้เขาไม่ได้ เมื่อไปสมัครงานเขาก็ไม่เอา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าเราทำตัวของเราเอง นะการที่ครูบาอาจารย์พูดเนี่ยจะต้องฟัง เออเรื่องก็ยังไม่หมดเดี๋ยวครูขอให้เขาหมดซะก่อนนะ อ่าหมดเรื่องแล้วใช่ไหม ถ้าหมดเรื่องแล้วก็ฟังบรรยายได้นะเพราะอันนี้มันจำเป็นกับชีวิตเรานะ อ่า เอาละวิธีพัฒนา ไอ คิว คืออย่างนี้ฟังครูบาอาจารย์อ่านตำรับตำรา เรื่องแกเยอะนะ อ่าเรื่องแกเยอะไม่จบนะ เอานะวิธีพัฒนา ไอ คิว นะ ฟังครูบาอาจารย์พูดครูบาอาจารย์สอนแล้วก็อ่านตำรับตำราความจำมันเพิ่ม ขณะเดียวกันเมื่อความจำในสมองมันเพิ่มเนี่ย เราไปคิดไปพิจารณาไปวิเคราะห์วิจัยความคิดมันเพิ่ม การเพิ่มสองตัวเนี่ยทำให้ ไอ คิว มันเพิ่ม แต่เพิ่มสัญญาหรือความจำให้มาก เพิ่มความคิดให้มาก สองตัวเนี่ยทำให้ ไอ คิว สูง ทุกวันนี้โลกมันแข่งกันด้วย ไอ คิว ตัวนี้ นะ ไอ คิว สูง คนที่ ไอ คิว สูงท่านที่จะไม่ตกงานที่จะได้งาน นะที่จะได้งานดีๆคนที่ ไอ คิว สูงเพราะ ไอ คิว สูงนี่เอาไปใช้ปัญญาสองตัวเนี่ยเอาไปใช้สร้างสังคมให้เจริญ นะทางด้านวัตถุนะอย่างไปสร้างตึกสร้างถนนสร้างสะพานลอยต่างๆเหล่านี้ใช้ปัญญา ไอ คิว นะครับ นี่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องแสวงหา นะวัยรุ่นยุคนี้ต้องต้องแสวงหา ตัวนี้ ไอ คิว สูง อีกตัวหนึ่งที่ ทำยังไงถึงจะอยู่รอดปลอดภัย ไอ คิว สูงเนี่ยความรู้ตัวนี้เอาไปรับจ้างเขาทำงาน ได้เงินมาได้เงินเดือนมา เอาไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวแต่เลี้ยงชีวิตไม่ได้ ทำไมจึงบอกเลี้ยงชีวิตไม่ได้ก็เพราะว่าคน ไอ คิว สูงเนี่ย ยังนำตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกในตารางได้ นะเพราะว่ามันเห็นผิด นะเช่นเดียวกันเนี่ย เมื่อตายแล้วเนี่ยมันลงต่ำนะตายแล้วมันไม่ได้เกิดเป็น เป็นมนุษย์ นะไม่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาด้วยกลับไปเกิดต่ำเช่นเป็นเดรัจฉาน หรือต่ำกว่านั้นลงไปถึงสัตว์นรก ได้ เห็นไหมคนมี ไอ คิว สูงเนี่ยมันมีข้อเสียทำไมมีข้อเสียเพราะว่าอัตตามันมีมากอัตตาตัวตนหรืออีโก้เนี่ยมันมีมาก นะคนที่มีอัตตามากตัวตนมากอีโก้สูงพวกนี้ จะมีความเห็นแก่ตัว นะคนที่มี ไอ คิว สูงแล้วมีความเห็นแก่ตัวอยู่บ้านเมืองไหนบ้านเมืองนั้นเดือดร้อนเพราะพวกนี้คอร์รัปชัน พวกนี้เบียดบังพวกนี้เอ่อ เอาผลประโยชน์ใส่ตัว นะโดยไม่คำนึงถึงศีลธรรมคุณธรรม นะไม่คำนึงถึงตรงนั้น แล้วพวกนี้ แสวงหาไขว่คว้าเอามาเป็นของตัวบ้านเมืองจึง เกิดความวิบัติ แต่ถ้าเราได้คนที่มี ไอ คิว สูงแต่อัตตาน้อยหรือไม่มีอัตตาอันนี้บ้านเมืองเจริญมากๆเลยเดี๋ยวจะบอกวิธีทำทำยังไง เพราะฉะนั้นที่วัยรุ่นหรือทุกคนที่เรียนตามสถาบันในโรงเรียนก็ตามหรือสถาบันก็ตามเนี่ยเราพัฒนาได้แค่สองตัวเนี่ยความจำกับความคิดเนี่ยเรียนจนสูงสุดจบปริญญาเอก จะถามว่าเป็นปัญญาสุดยอดของมนุษย์ที่สามารถจะพัฒนาได้หรือไม่ไม่ใช่เลย นะเพราะว่าพวกนี้ยังนำตัวเองให้ตกต่ำได้ มันมีปัญญาอีกตัวที่พวกเราที่นั่งในห้องนี้สามารถจะเข้าถึงได้ ปัญญาตัวนั้นมันเกิดที่ดวงจิตใจของเราเนี่ย ขอเพียงแต่ทำให้ใจมันนิ่ง ใจนิ่งคือใจที่มีสมาธิคือใจที่มีสติ นั่นใจนิ่งพอใจนิ่งเอาใจไอ้ความนิ่งของสมาธิเนี่ยมาพัฒนาปัญญาตัวที่สามมันเกิดในดวงจิต ปัญญาตัวนั้นถ้ามันเกิดได้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น wisdom รู้เท่าทัน โลกและชีวิต ปัญญาตัวนั้นเป็นปัญญาสูงสุดเป็นปัญญาขั้นที่สามที่มนุษย์สามารถจะพัฒนาให้เกิดมีขึ้นได้ ใครผู้ใดก็ตามถ้าได้ปัญญาตัวนี้ขึ้นมาตัวที่สามขึ้นมาแล้วเนี่ย จะไม่ตกงาน ชีวิตจะไม่ตกต่ำ ตายแล้วจะไปเกิดดีด้วย ถ้าได้ปัญญาตัวที่สามมา แต่ถ้าได้ปัญญาตัวที่หนึ่งตัวที่สองมาชีวิตยังตกต่ำยังตกงานได้ยังมีอุปสรรคและมีปัญหาได้ยังฆ่าตัวตายได้ นี่คือจุดอ่อนของการพัฒนา ปัญญา ไอ คิว แต่ถ้านักนักเรียน ลองฟังแล้วไปลองไปพิจารณาแล้วยิ่งอยู่ใกล้วัดบวรนี่ยิ่งสุดยอดเลย ไปพัฒนาปัญญาตัวที่สามนี้ขึ้นมาให้ได้การเรียนของเธอจะสำเร็จง่ายๆจะขอยกตัวอย่างเรื่องจริงสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าตอนนั้นเป็นผู้บริหารอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็มีนักเรียนคนหนึ่งเป็นผู้ชายเนี่ย นะแกเรียนในสถาบันอยู่คณะวิทยาศาสตร์เนี่ย เรียนถึงปีที่สาม คะแนนเขาให้ออกเป็น A B C D F เนี่ยนะได้ A ทุกตัวครับ พอเรารู้ว่าเด็กคนนี้ได้ A ทุกตัวแสดงว่า แกจีเนียสละ ครูสอนอะไรรู้ไปหมดเลยแล้วก็ตอบได้ A เกรด A ทุกทุกทุกวิชาเลย เราก็ไปถามบอกว่าอยากเป็นครูบาอาจารย์เขาบอกว่าอยากเป็น พอบอกว่าอยากเป็นปั๊บเนี่ยเราก็หาตำแหน่งไว้รองรับเขาเลย หาตำแหน่งไว้รองรับ พอแกจบปีสี่ไปดูคะแนนได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ คือ A ล้วน รับเข้าสวมตำแหน่งที่ตั้งรอไว้ เมื่อสวมตำแหน่งเนี่ยถ้าเป็นข้าราชการปกติเนี่ยเขาจะต้องทำงานอย่างน้อยหนึ่งปีถึงจะไปเรียนต่อต่างประเทศได้ แต่คนวิเศษอย่างเนี้ย พอสวมตำแหน่งปั๊บส่งไปต่างประเทศเลย ไปเรียนจบปริญญาเอกง่ายๆเดี๋ยวนี้มาเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะวิทย์เราเนี่ยคณะวิทยาศาสตร์ เห็นไหมครับ คนที่พัฒนาปัญญาได้สูงสุดเนี่ย เรียนหนังสือง่ายที่สุดเลย แล้วถามบอกว่า ผู้บรรยายก็ไปถามแกบอกว่า รู้ไหมว่าเวลาเรียนเนี่ยวิชาเนี่ยอาจารย์จะออกข้อสอบอะไรบอกผมรู้ครับ นี่คือปัญญาตัวที่สาม อยากให้พวกเราพิสูจน์ เพราะผู้บรรยายพิสูจน์มาแล้วก็ได้ผลจริงๆนี่เป็นรายที่หนึ่งเดี๋ยวนี้ยังมีตัวตนอยู่ รายที่สองอันนี้สุดยอดอีกเหมือนกัน เด็กหัวขี้เลื่อย ขอโทษนะที่เรียกว่าหัวขี้เลื่อยคือไม่ค่อยมีความจำ ขณะเดียวกันเนี่ย พ่อแม่ก็เลยเอาเด็กคนนี้ มาฝึกทำจิตนิ่งเพื่อให้เกิดปัญญาตัวที่สาม ที่มช.ทุกปีเดือนตุลาคมเนี่ย ผู้บรรยายจะไปเป็นทีมพัฒนาเยาวชน เอามาฝึกเพื่อสร้างปัญญาตัวที่สามเนี่ย พอปีแรกแกเข้ามาพ่อแม่ส่งเข้ามาเนี่ยเป็นเด็กม สี่เนี่ย